ใหม่ดาวิกาสุดกลั้น ปล่อยโฮกลางวงสื่อ หลังถูกกล่าวหาไม่ดูแลพ่อป่วย เผยคนใกล้ตัวปล่อยภาพพ่ออาการหนัก ดราม่าร้อนแรงที่ทำให้ชื่อของใหม่ดาวิกาโฮเน่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เกิดขึ้นหลังจากเพจดังรายหนึ่งได้ปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับนางเอกดัง ที่มีอักษรย่อมดวกไม่ดูแลพ่อที่กำลังป่วย ทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปที่เธอ แม้จะยังไม่มีการระบุชื่อชัดเจน แต่กระแสบนโซเชียลก็ทำให้ชื่อของใหม่ดาวิกา ถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องทันที ส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย หลายคนตั้งคำถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ในขณะที่แฟนคลับของเธอต่างพยายามออกมาปกป้อง และรอคำชี้แจงจากเจ้าตัว ต่อมากล้าวน้ำพาผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกา ซึ่งอยู่เคียงข้างเธอมานานกว่า สิบเจ็ด ปี ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม เพื่อยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง พร้อมเผยว่าใหม่เป็นคนที่ดูแลพ่อมาโดยตลอด แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดในอดีต ที่พ่อเลือกเดินออกจากชีวิตเธอไปสร้างครอบครัวใหม่ก็ตาม